สวัสดีค่ะ เปิดมาก็เห็นแน่นอนจ้ะเนาะ ค่ะสาวสามื้อนี้สาวสาสิพาอ่อมปูค่ะ อ่อมปูใส่อะไรเราไปดูกันนะคะ ปูมันๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสาจะเอาไปตำเด้อค่ะทีนี้ ปูนี้ปีกายนะคะ สาวสาไปหามาไว้ค่ะ สาวสาจะไปตำเอาน้ำมันเด้อจ้า คั่วข้าวคั่วค่ะพี่น้องใส่หอมๆจ้ะพี่น้องจ้า คั่วข้าวคั่วใหม่ๆค่ะ มาจ้าเราเริ่มทำกันเลยจ้า น้ำปูค่ะแล้วก็ตำหัวหอมแดง กับพริกค่ะ ผักชีลาวต้นหอม บักฮุ่งค่ะมะละกอค่ะมะละกอ น้ำมะขามข้าวคั่วค่ะ ก็จะมีปลาร้าและผงนัวค่ะ แป๊บเดียวเดือดแล้วค่ะพี่น้องสาวๆได้ใส่ใบมะกรูดลงไปน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปูเนื้อมันๆเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะ มาใส่ ปรุงรสเนาะค่ะเนาะ อาหารในวัยเด็กค่ะพี่น้องพ่อกับแม่เฮ็ดให้กินจ้ะใส่มะละกอค่ะนี่คือใส่น้ำมะขามนะคะใส่น้ำมะขามลงไปค่ะถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะใส่มะกอกเนาะค่ะเนาะ มะกอก ก็นี่คือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าที่สาวๆต้มไว้นะคะ สองกระบวยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ต่อด้วยเนาะ ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ใส่มะละกอลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่มะละกอลงไปก่อนเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะให้มะละกอสุกเนาะค่ะเนาะนี่เป็นเมนูที่ในวัยเด็กของสาวสาเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าพ่อกับแม่ ก็บ่ซ้ำทุกข์ดอกค่ะแต่ว่าก็พากันไปหาขุด ปูขุดหยังกินนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ในวิถีชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็พอหากินได้จ้ะ เป็นเมนูที่ ได้กินบ่อยนะคะสำหรับครอบครัว ที่บ่ค่อย สมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละเมนูในวัยเด็กของสาวสาค่ะ พี่น้องสาวสามีหอยแครง สามลูกค่ะ สาวสิใส่ไปนำเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ติดมาก็ในถุงหอยค่ะ หอยแครง แต่ใกล้ฤดูฤดูแล้วล่ะค่ะเดือน เมษาพฤษภาสาวสาก็ออกหากินแล้วค่ะ หน่อไม้ เป็นหอยเป็นปูค่ะ นี่ค่ะหอยแครงบ้านนี้บ่มีเลือดเด้อค่ะพี่น้อง ล้างทำความทำความสะอาดดีๆแล้วก็มาผัดค่ะ ผัดเหมือนหอยลายนะคะอร่อยจ้ะ เสียดายเนาะค่ะบ่มีใบแมงลักแหมพี่น้องข้อยเสียดายแท้ๆใบแมงลักก็ไม่มีค่ะเสียดายจังเลย นี่แหละค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ใส่พอประมาณค่ะพี่น้อง เวลาเพิ่นอืดนี่โอ้ยอมน้ำแท้ๆค่ะ นี่พี่น้องเอ้ยอ่อมอีปูบ้านเฮาในวัยเด็กอ่อมใส่มะละกอ ผู้ใดเคยกินเนี่ยค่ะพี่น้องอ่อมใส่มะละกอบ้านนอกเฮาแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าเอาถ้วยมาใส่เด้อค่ะอืมอืมเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะแซ่บๆกับสาวสาจ้า ฝากคลิปนี้ในเด้อค่ะ วิธีทำอ่อมปูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ